โอ้ย อู้ เท่มากอู้ดูชุดโอ้ โห จะเริ่มเมื่อไหร่อะ
อีสัตว์ตากลับไปแล้ว
5 4 3 2 1สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับพวกเรา TOODs OFFICIAL นะคะ ก็เรียกว่านะคะมาเฉลิมฉลองนะคะ เทศกาลฮาโลวีนนะคะกับสาวๆ
ฮารุ
4EVE ก็นะคะเพลง title เพลงที่2นะคะของอัลบั้ม TrickOrTreat มาแล้วนะคะ ก็คือเพลง Trick or Treat นะคะทุกคนซึ่ง
Trick or treat นะคะ
รอคอยนะ
ใช
ร่อคอยกับและคาดหวังนะ
อืม
แล้วเราแต่ง
ดูก็รู้ ว่าเราคาดหวังขนาดไหน
วันนี้ได้เรฟมาจากใครคะ
วันนี้เราจะมาจากแม่นาคพระโขนงค่ะ
อ๋อ
แม่นาคพัดอ้วน
อ๋อ
แต่ทั้งกลมเหมือนกันดูสิ
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคนแต่ยังไงเหมือนเช่นเคยนะคะ ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน โอ้ย
เอาไม่
แฟนซีเวอร์
ดูขัดกับลุคเราเนาะ
ดูใครกับลูกเราเลยอ่ะ
อุ้ยทำไม
อุ้ย
น่ารักเนาะไอ้เต้ามาอ่ะ
Trick or Treat อุ้ยที่เราเห็นภาพปกภาพธีม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
Baby I never lie
อุ้ยวันนี้ทุกคนหวานมาก
ดูสิเขาก็แค่พี่ชาย
ว่า
โอ้ยแกวา
เฮ้ย costume นี้มากเลยอ่ะ
เพลงน่ารักมากอ่ะ
ฉันคิดไงยังไม่รู้แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกล
หวานมาก
ก็งานมันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทรไป
งาน CG นะ
Baby boy baby boy ปั๊มปั๊มปั๊มใจร้าย
น่ารักอ่ะ
น่ารักอุ้ยน่ารักจัง
น่ารักกว่าเราเลย
ใจ
เลย
อยากเข้าไป
วู
วนเวีย้นอยู่ในหัวใจเธอทั้งวัน
มาน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักมาก
ไม่ต้องรีบ
อุ้ยความเล็บอะ
อุ้ยตัวนี้น่า
ร้อน
ชอบสวย
กำลังดี
รัก
ตะเกียบมุมตะเกียบตัวนี้สวยมาก
จะรีบฉันเลยก็คงไม่หนุกแล้วสิ
เออตัวนี้สวยจริงเนาะ
อ่ะ
จะดูไม่มั่นใจเอา
อู้ แล้วมากับสายไหม
เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป
ได้
แต่ถ้าเธอมองตากันจะรู้เล
อุ้ยทำไมมันแบบ
น่ารักอ่ะ
เธอคิดไปเอง
สดใสอะเพลงเนี้ย
เนาะ
ทั้งนั้
มันดูแบบเป็นเฟสฮาโลวีนอะ
น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 
โอ้ย
รักจริงนะไม่หลอก
ทำไมน่ารักขนาดนี้อ่ะ
โอ้
ลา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 
เนาะ
เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย
สเกล
Need a little bit, need a little bit Of your love, love. Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that.
ทรี
A little bit of your love.
เพลงก็น่ารัก
เนาะ
คือคิดถึงอะไรรู้ไหมคือคิดถึง feel แบบว่าสมัยเรายังแบบว่ามอต้นอะช่วงโอลีฟอะ
เนาะ feel แบบ
เพลงแบบว่าน่ารักน่ารักอะ
ที่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยาก
ซึ่งจะบอกว่าหาเพลงแบบนี้ค่อนข้างยากเนาะในยุคสมัยเนี้ย
ใช่
โอ้เท่มาก
มันกำลังดีรีบฉันเลยก็คงไม่นก
แล้วคนเท่ไม่อยู่ด้วยกันเหรอ
สวยนะ เนาะชุดเนี้ยไฟก็สวย
โอ้
เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป แต่ถ้าเธอมองตากันจะรู้เลย
หวาน
เฮ้ย
ขนมากขอตุ้มดีมากเลย
มาน่ารักก็มา
เธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอก
ติดหูอ่ะ
ลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่
ต้องเอาแบบ
ให้เธอไปไหน
แอบหวานแอบเปรี้ยวนะ
ฉั
เปรี้ยว
Cause I need a little bit, need a little bit of your
ให้คอ ตุ้มตาออน สุด
เนาะ
น่ารักอ่ะ
Trick or treat,
ส่วนตัวให้มามันน่ารักมาก
I like that a little bit of your love.
แต่เห็นน่ารักไม่ไหวอะ
เอาจริงคือผมฝ้ายดีมากเลยอ่ะ
เนาะ
เพราะปกติฝ้ายเป็นคนเท่ใช่ไหม
ตัวแค่เอาให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปสัก
โอ้โห
ใจไม่ใช่
เนี่ยเท่อะคุณเขาเท่อะ
มา
เนี่ย
ฝ้าย
โจลินแบบ
แล้วแรปต่อกันอะ
ขนลุกอ่ะ
เคคูณสอง อ่ะคูณสามไปอีก
พูดไปแล้ว100
ไม่ได้หรอกลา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 
อุ้ยฝ้ายเด่นมากเลยว่ะ
นะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้ว
costume ชุดใหม่อันนี้แอบเปรี้ยวนะแอบเปรี้ยวน
อายเนาะแอบเบี้ยวอ่ะ
กูมองฝ้ายตลอดเลย
Cause I need a little bit, need a little bit.
ดูชุดดูชุดนี้
ชุดโจลินแบบสวยมาก
Trick or treat,
ชุดก็โอ้
I like that, I like that. A little bit
โอ้
มาแบบแบบ สุดอะ
ชุดเซ็ตนี้แบบ
ว่าไม่ได้รักนะไม่
อุ้ยนะแบบ
หวานซ่อนเปรี้ยว
ผมก็ดี ผมก็ดี
โหดีมาก
ทำไมมันดีจังวะ
จบแล้วเหรอ จบแล้วว่า
ก็กรีดเลือดลากขนมไปเลยสิคะ
ขอดู description หน่อยได้ไหมอ่ะ ขอดูข้างล่างหน่อยไหมว่าเพลงนี้เป็นอะไรยังไง มีใครมีส่วนร่วมบ้าง คือแบบว่าเพลงแบบดื้อมาก เพลงนี้คือแบบว่า ฉีกลุกจากเพลง Booty Bomb มาเลยนะ
ด้วย
ใช่
ก็แปลว่าอัลบั้มนี้ก็จะครบรสมาก
ค่ะ
มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน
อืม
เนาะ
ต่อไปเป็นเค็มแล้วก็มีเผ็ด
ต้องมีเค็มมีเผ็ดด้วยเหรอ ก็นี่ไง เค็มแล้วก็มีเผ็ดด้วย
เผ็ด
เผ็ดเหรอนะใช่
ตาดูปากรู้ว่าคิดเผ็ดเยอะ
ก็คือนะคะ เพลงนี้จะออกแบบ mood ของความน่ารักเหมือนมีฟิลเตอร์แบบว่าหัวใจหัวเจยต่่างๆ
ใช
แล้วแบบ
เนาะ
ด้วยแสงของกล้องด้วยการแบบการถ่ายที่มันแบบ bright แบบ คือผิวแต่ละคนคือแบบว่าโอ้โห อมชมพูแบบใส่วิงมากอะคือ
ชมพู
ชอบ
งานภาพดีมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ส่วนของ costume อย่างที่เราพูดไปเลยว่า costume น่าสนใจมากๆเนาะ
ค่ะ
ชุดต้มดีมาก
เซตแรกก็จะแบบมีความน่ารัก
อ่ะฮะ
มากเลย
มีความแบบน่ารักแบบแก่นๆน่ารักแบบว่าแอบลายนิดๆ
อืม
นิดนิด
น่ารักแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันแบบเฮ้ยเล่นโลดโผนอยู่นะ
เนส
ชอบ
ไม่
อ่า
ชุดตาออม
ได้หวานแบบหวานมากเนาะ
ชุดตาออมชุดแรกที่เป็นขาสั้น
อืม
อืม
และเป็นเหมือนเสื้อแจ็คเก็ต
อืม
คือหวานก็ได้เปรี้ยวก็ได้ fierce ก็ได้แล้วก็ดูแฟชั่น
ได้
อืม
ก็คือครบเลยชุดนั้นอะ
ใช่
แล้วก็ชุดนี้ชุดไม้ไม้น่ารัก เหมือนฉันเลย
เอออะ
ไม่เหมือน
เหมือนไหมอ่ะ เหมือนเนาะ
เหมือนก็ได้
เหมือน
เหมือนเนาะ
เหมือนแหละ
เหมือนอยู
แล้ว
่
เออ
พอมาเป็น costume look ที่สองเนาะก็จะแบบโอ้โห
ใช่
แบบเปรี้ยว
บ๊ายบ
อันนี้คือแบบ
แซ่บ
าย
สีอะใช้เป็นการเลือกใช้โทนสีที่มันน่ารักนะแต่ว่า
น่ารัก
detail การ cutting คือแบบว่า
การเอว
โอ้โห
เออ
อย่างแบบตาออมอย่างเงี้ยอย่างพี่มาอย่างเงี้ยคือแบบ
จิต
โอ้โห
อ่ะก็ไม่ไหวแม่
ไม่ไอ้นี่มันดี
เปลี่ยนจากสาวหวานเป็นสาวเปรี้ยว
เนาะ
ฝ่าย makeup พวกทำผมคือดี
อะไรเงี้ยเนาะ
ปบมือ
คือแบบว่าเข้ากับชุดคือไม่มีแบบว่าไม่ขัดตาโดยเฉพาะอยากชมที่สุดเลยคือชมฝ้ายรู้สึกว่า
ปบมือเลย เนาะ
MV นี้
ทรงผมน่ารัก
ฝ้ายเด่นมากเพราะปกติฝ้ายจะเป็นแบบว่าคน
โดดเด่น outstanding
อืม
เท่ๆใช่ไหม
อืม
แต่คือเพลงนี้ดูแบบหวานดูแบบเอ้ยไม่ใช่ฝ้ายอ่ะ
รวบตึง รวบตึงเป๋หน้าก็คือ
ใช่
ทรงตาออมเพราะว่าตาออมเคยทำแล้วฉันเคยเห็นแบบ
อืมอืม
ที่ตาออมที่มันอย่างเงี้ยแล้วก็รวบตึงอ่ะแต่พอมาเป็นฝ้ายปุ๊บอ่ะ
อืม
พลิกลุกนะ
ใช่พลิกลุกมาก
จากปกติแบบเปรี้ยวเท่มากแต่พอแบบ รวบตึงเป๋ปุ๊บ หวาน
เนาะ
หวาน
มาก
ใช่เหมื
มากหวานจริง
อนกับหล่อนไงที่แบบว่าเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
วัน
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
นี้ผมตรงยาวสวย
เอ
เออใดตรงเ
ใช
อ
ลย่
เวเนซุเอลา
เออ
ใด
อย่างที่พูดไปตั้งแต่Booty Bomb แล้วเนาะตั้งแต่แบบเราทำเบื้องหลังเนาะเราแบบเราชื่นชมเนาะทั้งทางทีมงานแล้วก็
ค่ะ อืม
คนที่เกี่ยวข้องกับ
กับสูตร
4EVE กับการทำอัลบั้มนี้มากเลยว่า คือเป็นอัลบั้มที่มันลงตัวมากทั้งแบบทุกเรื่องเลยทั้งงานภาพงานเสียงแบบงานดนตรีหรือว่าจะแบบเป็นงาน makeup
อืม
งานทุกอย่างอ่ะคือมันออกมาแบบ final cut ที่เราได้เห็นอ่ะคือมัน
มันดี
เป็นงานที่ perfect มากๆแล้วก็แบบติดใจอย่างท่อนฮุกของเพลงเนี้ย
ใช่ อืม
ก็จะบอกว่าติดหูมากๆเนาะคือไม่ได้ฟังเพลงแนวแบบ
มานานมาก
น่ารักแบบเนี้ยเนาะ feel บอลแบบสดใสสดใสแบบ
มาก
candy candy อย่างเงี้ย
ถ้าครั้งสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดคือแบบเพลงยังโสดของ4EVE คือคิดถึง feel นี้แบบว่า
เออมันจะมี feel แบบ
feel แบบว่าติดหูฟังได้ทั้งวันอะ
feel แบบหวานแบบลูกอมอ่ะ feel แบบบอกไม่ถูกอ่ะเนาะแล้วคือมันดีมากๆอ่ะทุกคนแล้ว เป็นการฉลองอัลบั้มฮาโลวีนที่มันบอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ
อืมจริง
ใช่
คาดว่าแบบแฟนๆหลายๆคนน่าจะชื่นชอบเลยทั้งแบบทั้งเพลงแบบก่อนหน้านี้เนาะ Booty Bomb แล้วก็เพลงนี้แล้วก็ยังมี2เพลงในอัลบั้มนะคะทุกคนก็สามารถไปหาฟังได้นะคะบนแบบแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆเนาะ
อือหือ
music platform ต่างๆเนี่ย
อือหือ
ลงหมดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไปฟังไปเลือกเพลงที่คุณชื่นชอบได้นะคะแล้วก็
ไปจิ้มไปสู่ได้เลย
เหมือนว่าตอนนี้นะคะจะเปิด pre อัลบั้มแล้วด้วยนะคะทุกคนก็สามารถไปจับจองกันได้นะคะเพราะบอกว่าอัลบั้ม
อือหือ
สวยมาก
สวย บอกเลยอัลบั้มสวย
แล้วเหมือนรอบนี้จะมีการ์ดด้วยเนาะเป็นรูปของแต่ละคนซึ่งได้เห็นไปใน
ตัด
MV เมื่อกี้เห็นไหม
ใช
ตอนที่เปิด่ไพ่ออกมาแล้วจะเป็นการ์ดของแต่ละคนน่ะ
แม่ได้ครบปะ
เหมือนจะมีในอัลบั้มด้วยอันนี้ก็ไม่แน่ใจอันนี้
ไม่ หนึ่งบั้มตอนหนึ่งคน
ว้าย
ต้องไปรอลุ้น
นี่ก็สุ่ม
ก็สุ่มเอานะคะ
กล่องสุ่มไปรอลุ้นกันเอาเองนะคะทุกคน
แรงมาก
<laughs> ก็ยังไงนะคะขอฝากเพลงนี้นะคะของ 4EVE ด้วยแล้วกันนะคะเพลง Trick or Treat แล้วฮะแล้วก็เพลงก่อนหน้านี้นะคะเพลง Booty Bomb แล้วก็ฝากอัลบั้มนี้ไว้ด้วยนะคะ Trick or Treat นะคะเป็นอัลบั้มเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะเป็นแบบอัลบั้มที่ครบรสเลยนะคะมีทุกเพลงมีทุกแนวนะคะในอัลบั้มนี้นะคะฝากด้วยแล้วกันแล้วก็ยังไงฝาก reaction ของพวกเราด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็ถ้ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้กับอัลบั้มนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง5คนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ